คุณดูออกไหมครับว่าเม็ดนี้พิเศษยังไง เม็ดนี้เป็น pink spinel หนัก 1.04 กะรัตซึ่งพลอยแบบนี้ถ้าใครชอบความ perfect แล้วล่ะก็เม็ดนี้น่าสนใจมากๆครับ เพราะว่าเม็ดนี้มีความพิเศษอยู่หลากหลายอย่างเลยครับ อย่างแรกเลยก็คือสี เม็ดนี้เป็นสปิเนลสีชมพูแดงติดส้ม ซึ่งถือว่าเป็นสีที่สวยและหาได้น้อยมากครับ และด้วยความที่เป็นสปิเนลสีจะติดนีออนเล็กน้อยด้วยครับ และความพิเศษถัดมาที่ผมว่าพิเศษมากๆเลยก็คือพลอยเม็ดนี้มีความสะอาดขั้นสุดระดับ loupe clean หรือว่า IF เลยนั่นเองครับ ก็คือส่องกล้องเข้าไปดูในพลอยเม็ดนี้ หาตำหนิไม่เจอเลยครับ ความสะอาดระดับ flawless เลย ซึ่งความสะอาดระดับนี้พบได้น้อยมากๆในโทนสีชมพูแดงครับ ทั้งสีสวยแล้วก็สะอาดพิเศษสุดๆเลย และแน่นอนครับว่าเม็ดนี้ถือว่าเป็นพลอยที่สัดส่วนดีทำให้ผมสามารถทำพลอยเม็ดนี้เป็นพลอยประกายพิเศษได้ สปิเนลเม็ดนี้จึงเป็นพลอยที่ perfect ที่สุดเม็ดหนึ่งเลย ทั้งสีความสะอาดและประกายจะอยู่ในขั้น top สุดทุกๆอย่างเลยครับ ลองมาดู pink spinel เม็ดอื่นกันบ้าง อย่างพลอยเม็ดนี้ก็ถือว่าเป็นพลอย pink spinel ที่สวยมาก แต่พอมาเทียบกับเม็ดสีชมพูแดง เม็ดสีชมพูแดงก็ถือว่าเป็นอีกระดับหนึ่งเลย ถือว่าพิเศษสุดๆ พลอยสปิเนลเม็ดนี้จึงเป็นพลอยอีกเม็ดหนึ่งที่ผมภูมิใจมากๆ ที่ได้ทำออกมาเป็นพลอยประกายพิเศษครับ ถ้าคุณสนใจพลอยเม็ดนี้ สามารถกดลิงก์ที่ bio และทักเข้ามาสอบถามได้ครับพลอยแบบนี้ถ้าใครชอบความพิเศษและหายากไม่ค่อยอยากให้พลาดครับ